สนับสนุนโดยยูพาร์ทเพื่อเกษตรกรไทย โดยบ่าวเอก เมืองคอน
ผู้ชมครับ เรามาดูเรื่องของวิธีการทำอาหารตามสูตรของวินัยบูแอร์นะครับเป็นอาหารใช้เสริมเพื่อลดต้นทุนในส่วนของปลาหมอ ปลาหมอหมันปลาหมอไข่หรือปลาหมอแปลงเพศแล้วแต่เรียกนะฮะอยู่พี่สมศักดิ์เหมือนเดิมนะครับ นะฮะนี่ครับกำลังนี่ไอ้นี่คือโปรตีนล้วนๆเนี่ยเห็นไหมฮะ นะครับมีเยอะฮะตีนนี่ผมเป็น5 4 5 นิ้ว <laughs> เมียตีน
แล้วนี่หอยอีกนะ
ครับอ๋อ
มีหอยอีกเดี๋ยวหอยปนอีก
นะฮะ นะไอ้นี่คืออะไรพี่
นี่เศษอาหาร
เศษอาหาร
จากโรงงาน
ได้ จากไหน
พวกบ้านเขาไปทำงานโรงงานแม่บ้านไง
อ๋อจาก
เขาเป็นคนแผนกของล้างจานช่วยชามอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาก็เก็บเอามา
ครับต้องซื้อไหมนี่ไม่ต้อง
ไม่ต้องซื้อ
นะ ลดไปแล้วประมาณเยอะไหมฮะกี่กิโลประมาณ
นี่นะ นี่ก็ประมาณ3 โล
3 โล
นั่นแหละ
ไอ้นี่คือแทนโปรตีนพี่นะ มีทั้งไข่ทั้งอะไรด้วยเอาข้าวมาโรยปั๊บน้ำพริกนะฮะผักกินได้เลย
กำมังลูกนั้นเราไปไหนวะตะกี้ไม่ได้เอามาไง
อิจฉาปลาหมอดินะหิวอันนี้อิจฉาปลาหมอเลยฮะคุณผู้ชมครับนี่คือโปรตีน เห็นไหมฮะเห็นนะครับมีอะไรบ้างไม่ต้องอธิบายไม่ต้องบรรยายครับเดี๋ยวพูดผิดฮะลูกชงลูกชิ้นก็มีฮะมีครบเลยฮะส้มตีนไก่ก็มีฮะไข่เจียวก็มีฮะ
ไส้กรอกฮอทดอกไข่ดาวไข่เจียว
อาหารอย่างดีเลย นะครับ
อาหารมนุษย์ที่เหลือ
<laughs> แล้วพี่วินัยทำอะไรครับเนี่ย ทำอะไรครับ
ผม13 บวก
13 แค่จมูก <laughs> มีฟังเพลงด้วย วัยรุ่นมาก จะดูพี่สมศักดิ์ทำอาหารครับวันนี้นะฮะแต่ว่าตอนนี้คือวัตถุดิบครับที่นี่กล้วยเยอะ รอบนี้กล้วยเยอะมากครับนี่ก็กล้วยฮะไหมครับ
กล้วย
เนี่ยกล้วยอ่ะ
เยอะ นี่แบ่ง
นี่คือเตรียมใช่ไหมพี่
เดี๋ยวแบ่งก่อนแบ่งไว้ให้
แบ่งก่อน
ปลานิลปลาดุกนู่นหน่อย แล้วก็เดี๋ยวหอยเพิ่ม
ครับมีการแบ่งจัดสรรไว้ด้วยนะฮะ
จัดสรรไว้
ครับอ๋อมีหอยมาด้วย
มีหอย
ได้มาจากไหนพี่หอยเนี่ย
ก็ในบ่อสิ
เก็บเอง
เก็บเองกลางคืน ในบ่อนู่นน่ะ
ใน อ๋อบ่อเบญจพรรณบ่อข้างหลัง
ผมเลี้ยง ผมไว้ครบหมดหอยเก็บเลี้ยงไว้โคก
อ๋ออ้าวพี่ทำไง
นู่น 2 ถังหอย
นี่โปรตีนอย่างดีเลยนะฮะได้แล้ว
เอากล้วยมาใส่
อ่ะลองดู วันนี้คิดคาดว่าทำได้ประมาณกี่กิโลพี่อ่าน
ก็น่าจะเป็น ใกล้10 โล
เกือบ10 โลนะ
นั่นแหละ
นะฮะ มื้อตอนเย็นนี้คือปลาหมอ1 เดือน อิ่มเอม นี่
มันจะกินกันทั้งวัน
อ๋อไม่ต้องปอกเลยพี่ง่ายๆ
ไม่ ปอก
ไม่ต้องนะฮะ
ไม่ต้อง
ตาบอกเดี๋ยวกูปอกเอง
ครับ
แล้วบดแล้วมันก็เข้ากันไปหมด
กล้วยใส่ไป
อาจารย์เขาว่าเขาใส่ได้หมดไม่ใส่ไม่ได้อยู่สองเปลือก
ครับเปลือกอะไรครับ
เปลือกทุเรียน
เปลือกทุเรียนเปลือกมะพร้าว
กับ
ว่าอาจารย์เขาว่างั้น แล้วทางบ้านมันขายผลไม้มันเก็บมาให้เรื่อย
นี่ถ้าเกิดเปลือกทุเรียนปั๊บโรงงานอาหารสัตว์นี่ปิดหมดเลยนะถ้าใส่ได้
ตอนนี้ แล้วตอนนี้มาเช้าไปถามมันบอกมีแต่ทุเรียนทุเรียนใช้ไม่ได้ว่ะเขาห้ามอยู่สองอย่างว่ะ
มีแต่เปลือกทุเรียน
ทุเรียนก็เปลือกมะพร้าวเนี่ยมึงไม่ต้องมาให้กูหรอกเปลือกแตงโมเอา แตงโมต้มเนี่ยเอา ทีต้มมาให้เป็นกระสอบกระสอบ
นี่ซื้อมากี่บาทในกล้วย
300
300เห็นว่าเอาไปขายแล้วทุนหลุดละ
โอ้หลุดไปแล้ว
ครับอันนี้คือ
แล้วก็
เป็นกำไรละ
อันเนี้ยฟรี
กินมาหลายวันแล้วกินมาหลายวันแล้ว
เนี่ยนะ
นั่นแหละ
โอ้โหอิจฉาปลาดิฮะมีสวยๆมีเลือกสวยๆด้วยพี่ เลือกแบบหวีโอ้ยเลือก
เรียกสวยๆ
เอางอมงอมก่อนไง
เอามดให้ปลา งอมๆก่อนนะฮะ
งอมงอมมันก่อนไง
มีมดด้วยมีมดด้วยมดนี่ก็ฉลาดนะฉลาดเลือกหวีสวยๆฮะ
กินหมดให้หมดหมดปลามันก็กิน
เมื่อกี้2หวี3หวีนะฮะ
เยอะก็ใส่พอใจเราอีกแก
ตามพอใจเนาะ
นั่นแหละของเยอะใส่เยอะ ปลากินไม่ทันหมูเลย
นะฮะ
บึกบึกไป เพราะพวกนี้มันมีโอกาสเน่าได้
ครับ
มีโอกาสเน่าได้ เราก็คัดเอางอมๆกินก่อน
คาดว่าประมาณสักกี่หวีในวันเนี้ยมือเนี้ย
แต่จะเอาเท่านี้เนี่ยเดี๋ยวมันต้องอย่างอื่นอีกต้องหอยอีกอะ
อันเนี้ยพอแล้วนะ 4หวีพอ
หอยแล้วอีกต้องปลายข้าวอีก มีปลายข้าวอีกนะ
ครับ
แล้วก็มีปลาป่น
อ๋อ
แล้วก็ลำ
แค่เนี้ย
นั่นแหละแค่นี้เนี่ยแล้วก็น้ำมันพืช
โอเคสบายแล้ว ไป
แล้วเดี๋ยวดูซิว่าที่เขาเอามาปรุงเนี่ยมันไม่ได้สารอาหารตรงไหน
นั่นไง
แล้วเดี๋ยวใครที่ดูว่าแล้วไอ้นี่มันคือ
มัน
อาหารที่ว่ามันไม่ได้หายากเย็นนะแล้วถามว่ามันมีคุณค่ามากน้อยแค่ไหนมีคุณค่า
ครับ มันไม่ได้สารอาหารตรงที่ไม่ได้จ่ายเงิน
ใช่
นั่นไง
ใช่มันไม่ดีตรงที่ว่ากูไม่ได้
มานี่
เกลืออีก2 กรัม
ซื้อ
เกลือแกงนะ2 กรัม
เนี่ยเกลือแกงใส่อีกทุกอย่าง
เกลือแกง2 กรัม
นั่นแหละ
กำมือไม่ใช่2 กรัมนะ2 กรัม
2 กำมือเนี่ย
2 กรัม
ไม่ได้
เกลือแกงก็โลไม่กี่บาทมีอะไรอีกครับ
ไม่มีแล้วคราวนี้เดี๋ยวจะบดเดี๋ยวนี้ก็ต้องอีกขั้นตอนต้องบดก่อน
วางไหนนี่
นี่ก่อน
ครับ ขั้นตอนคืออย่างนี้นี่เครื่องบด
ไม่ไหว
งบประมาณเครื่องบดประมาณกี่บาทพี่วินัย
เนี่ยตัวนี้ถ้าซื้อใหม่ๆทั้งชุดก็ประมาณ 7,000
แต่ถ้าประกอบเอง
ประกอบเองก็มันไม่มีประกอบอะมันต้องไปซื้อเขามา
ไปซื้อ
ซื้อเขามา
อ๋อนี่ซื้อ
แต่นี่ตัวนี้ผมซื้อมา 3,700
เนี่ยนะครับ
เฉพาะตัวมอเตอร์ซื้อ 2,000 ซื้อของเก่า
ซื้อของเก่าซื้อมือสอง
หมายถึงว่าทั้งหมด 3,700 หรือว่า 2,000 กับ 3,700
2,000 กับ 3,700
2,000 กับ 3,700 ก็
อ๋อ
6,000
อือฮึ
บอกถ้าทั้งใดด้วยทั้งชุดด้วยโม่ด้วยอะไรด้วยก็อยู่ประมาณ 7,000 เนี่ย
ประมาณนะประมาณ
เพราะมอเตอร์ใหม่มันจะแพง
มอเตอร์ใหม่มันจะแพงอุปกรณ์ของใหม่มันจะแพงแต่ว่าการใช้มันจะนาน
ถ้าพูดถึงทำอาหารน่ะมันเหมือนกับยากเลยพี่เนาะ
มันเหมือนกับยากแต่จริงๆมันไม่ได้ยากหรอก
ครับ เนี่ย
ไม่ได้ยาก
นั่นแหละมันใกล้เสร็จแล้วมันยากตรงไหน
ใกล้เสร็จแล้ว 10 กิโล
10 กิโลเนี่ย
นั่นไง
บดก็ไม่นานเท่าไหร่แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเครื่องจะไม่ได้ทดด้วยวิ่งปรูดเลยอ่ะ
เนี่ย ฮะ ถ้าเกิดเห็นของวินัยบูแอร์เนี่ยโหบานตะไทยแล้ว <laughs> แต่พี่สมศักดิ์นี่ง่ายมาก
ง่ายมากก็คือเราให้เน้นวัตถุดิบที่เราหาได้ก่อนแล้วซื้อบางอย่าง
อ่า เดี๋ยวผมช่วยจับ
ซื้อบางอย่าง
ไม่ต้อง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 เลย
เอาไม่ต้องจับ ผมก็หาเรื่องอย่างนี้
ไม่ต้อง
ซื้อบางอย่างที่ว่ามันขาดหายไปเราซื้อมาเติม
อ่า ครับเสียบไปตรงรูนะพี่นะเดี๋ยวไฟช็อต
แล้วเดี๋ยวเราดูว่าเขาขาดหายอะไรมั่งเขาไม่ได้มีขาดหายอะไรนะ
อืม
ปลาป่นโปรตีนกลุ่มโปรตีนหลักๆเขาก็มีได้จากตรงนี้
โปรตีน อ่า
ในกล้วยนี่ก็มีโปรตีน
อ่า
และเดี๋ยวในกลุ่มปลาป่น
ครับ
หอยขมหอยเชอรี่เนี่ยซึ่งว่ามันเป็นศัตรูของ
อ่า
เนี่ย
ปลาอยู่แล้ว
เริ่มละ
หุยดีจังเลย
เอาที่ตักเลยพี่ผมตักอย่างเงี้ยออกลวดด้วย
เนี่ยออกแล้วพี่
อ๋อ
อ๋อ
โอ้ นะฮะ นี่เหมือนเด็กเขาเล่นเลยนะนี่ทั้งเปลือกทั้งทุกอย่างคือ
ครับครับ
ระวังมือนิดนึงอย่านิ้วเข้าไปลึกหาที่กดนะพี่
หมดเลย นะฮะ ใช่ใช่ต้องหาที่กด
หา
อืม ผู้ชมดูนะครับง่ายมากครับเนี่ยกล้วย
ไม่ยากเห็นนั้น แล้วพอใหญ่แล้วผมบดเที่ยวเดียวเนี่ย
เออ อืม
เดียว
เพราะมันโตแล้วอ่ะ
ครับ
ตอนเล็กๆกันเอาหน่อย
หาทัพพีเก่าๆอ่ะไว้กด
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
อย่าเอามือเข้าไปใกล้เนี่ยของผมเนี่ยขาดไปข้อเพราะกด บางทีมันสะดุ้ง
อืมอืมอืม
แล้วมันเข้าไปเนี่ยมันกรุบเลย เป็นทัพพีใหญ่ๆเก่าๆที่เราไม่ได้ใช้
แต่ได้พี่ลองเอาโปรตีนใส่หน่อยดิโปรตีนครับโปรตีน น่ะเศษอาหารนี่ผู้ชมครับเศษอาหารลงไปแล้ว ไม่ต้องทำอะไรเลย
เดี๋ยวมันไปขาวรวมกันอีกที
เนี่ย
เราต้องไปขาวปนก็ไอ้พวก
เดี๋ยวเราเอามาผสมไง
ผสมอีก
อ๋อผสมนอกอีกทีหนึ่ง
ผสมรำผสมปลาป่น
อืมอืมอืม
ผสมยูพาสอีก
ผสมยูพาส
ผสมยูพาสผสมปลาป่น
ใส่สารอาหารที่ว่าเขาว่าจะขาดจะหาย
10 กิโลใช้เวลาไม่ถึง
5 นาที
น่าจะ
<laughs>
กว่ากันนะ5 นาที10 นาที
นี่
เออ
เพิ่งจะหมดไปนาทีเดียวเอง
นั่นแหละแป๊บเดียวดิ
ไม่นาน
นะแป๊บเดียวจริง
แต่ใบเนี่ยมันไม่ค่อยคมแล้ว
มันไม่ครบก็ไม่ได้ถอดรับเลย
ๆอ๋อ อืมอืมอืม
ไม่รับไม่ได้ทำอะไรกันเลย
เนี่ยใส่ไปแล้วครับ เต็มเต็มเลยฮะ
ตอนทีมอเตอร์เล็กนั่นใช้ไม่ได้เลยพอจะนั่นเลยเลย
พอจะติด
ก็จะติด
อื
เปลี่ยนเลย
ม อืมอืมอืม
ใครเคยบางทีมันกินกันเหลือเฟือเลย
ออกมาแล้วครับออกมาแล้วเห็นนะชัดเลย อันนี้เป็นอาหารจมเลยพี่นะ
เป็นอาหารจม
ครับ ปลากินดีไหมพี่
ก็กินหมดนะก็หมดนะ
ถ้าไม่กินมันจะหมดได้ไงเนาะ ต้องหมดกินหมดแล้วมันยุ่ยเลยนะ
กินหมด
มันละเอียดอ่ะมันเหมือนกับเคี้ยวมาให้มันแล้วอ่ะ
อืม
รสชาติมันจะหวานหอมดีกว่าไอ้นั่นมั้งไอ้อาหารเม็ดมั้งอาหารเม็ดจะมีกล้วยหรือ
เออ
ไม่มี
ไม่มีอ่ะ
มันเหมือนอาหารเด็กแบบป้อนเรียบร้อยเลยเนาะ เนี่ย แล้วหอยนี่ผสมเลยไหมพี่
เดี๋ยวผสมเดี๋ยวบด
เดี๋ยวบดอีกทีต่างหาก
อ๋อบดต่างหากอ๋อต้องแยก
นี่แหละ
บดนี่แหละแต่เดี๋ยวก็เอามาผสมคลุกเคล้ารวมกัน
เอาก็ บดนี่แหละหมด
นี่เรายืนนี้ได้กลิ่นหอมเลยนะ ได้กลิ่นหอมนะ
กล้วย
ผมไปเจอแหล่งกล้วยมันถูกแล้วมันขายให้ผมนี่คนเดียว
อ๋อ ครับ
ไม่ขายให้ใครที่ประมาณ20 กว่าไร่
อืม
พวกกัน เมื่อวานโทรมาบอกพระเจ้าจะมาเอาว่ากล้วยเอางั้นผมก็ไม่ขายเขาแล้วให้เขากลับไปก่อนบอกเขากลับไปก่อนเดี๋ยวพวกนี้จะไป
อืม
อาจารย์เขาจะมาวันนี้ก็เลยก็ ไม่ได้ไปเพราะกล่าวว่าพวกนี้ก็ไป
ระวังมือพี่แจ๊คไม่ต้องยัดตรงนี้ ให้มันดูดตรงนี้เอง เรื่องผม
เกลืออะไรก็ละเอียดหมดพี่เนาะ
ละเอียดหมดเดี๋ยวมันก็จะละลายไปเองไง
ไม่เห็นยากเลย เนี่ยเสร็จละ แป๊บเดียว
เดี๋ยวเนี่ยเขาก็จะเอาหอยมาบดต่อ
เดี๋ยวหอย
อ๋อ
เดี๋ยวฟังเสียงหอยเข้าเครื่องมันไม่ดังป้วมปั๊มป้วมปั๊มป้วมปั๊ม
อ่า เป็นยังไงครับหอยเข้าเครื่องฟัง
นะไม่หาเสียงมันน่าอร่อยนะ
โอ้มันละเอียดเลยอ่ะ
ละเอียด
เนี่ย เปลือกมันกินหมดตา
โอ้
ไม่เคยทิ้งของเก็บหมด
โห
หอยก็เก็บพักเดียวทีสองทีสามลุกก็ไปเก็บหอยแล้ว
อืม
มะพร้าวไงที่โยนลงไป
อืมอืม
จะเอาไอ้นั่น มันเจ้าเขาเขียวไก่กาแล้วไปทำกรรมเมื่อวานไม่มีเวลา
อืม
มะพร้าวอ่ะโยนลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมาวันละทางละทางอ่ะพวกหอยขมหอยโข่งเนี่ยมันเกาะหมดไง
อืม หมายถึงว่าเหวี่ยงไว้หน่อยครับ
เออเหวี่ยงไว้ในบ่ออ่ะ
อ๋อในบ่อ
เออแล้วเดี๋ยวมันก็เกาะติดไง
บ่อมันจะ
เอา
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เราจะตกเช้า
เดี๋ยวผู้ชมมาดู
เสร็จแล้ว
เนี่ยฮะไอ้นี่คือเตรียมผสมอะไรบ้างเดี๋ยวมีอะไรมาผสมอีกพี่
เดี๋ยว
มีพวกลำ ยูพาร์ท
ครับ
วิตามินแล้วก็
เราได้เห็นอาหารทำเองมียูพาสผสมชัดเจนนะวันนี้ครับ10 กิโลนี่ลงมาแล้ว
น่าจะกว่าแล้วทีเนี้ย
เนี่ย
กว่าแล้วครับ
13 โล
ประมาณนี้ครับ
กว่าก็ไม่เป็นไรปล่อยเลย
ไม่เป็นไร
หมูมี
ครับ
ไอ้
ครับ
ปลานิลมี
บ่อนินมีบ่อนู้นมี
อ๋อแบ่ง
เขาไปให้ทุกปลาไง
ทำตะกร้าไว้หมดแล้วนะ
อืม อืมอืมอืม
แรกก็ไม่เคยกินปลานินนะ
อ่ะมาฝั่งนี้ละ
เดี๋ยวนี้กิน
ไปไปมามาถูกใจรสชาติกินดีกว่า
โอ้โหเดี๋ยวนี้ยกตะกร้ามานะเต็มเลยนะลูกมันนะ
เหรอครับปลานิลเนี่ยฮะ
ลูกปลานินเนี่ยให้เต็มปึก
โอ้โห นี่คืออะไรครับ
มีปลาย
ปลายข้าว
ข้าว
นะฮะหนึ่งขันเนี่ยประมาณ1 กิโลได้ไหม
ปลายข้าวหยิม กิโล
ได้กิโลนึง
กิโลหนึ่งขันหนึ่งเนาะ
นั่นแหละเพราะว่าปลายข้าวเนี่ยปลาหมอมันชอบ
ครับ
เพราะปลาหมอชอบกินข้าวอยู่แล้ว
เหมือนคนเลยพี่นะ
ที่นึกเอานะ
<laughs> นึกออกนึก
ใช่ใช่ปลาหมอมันชอบกินข้าวอยู่แล้ว
ที่นึกเอานะเพราะว่าผมเคยนาบ้านผมนาทุ่งอ่ะ
อืม อืม
ปลาหมอมันโดดตอดข้าวกิน
นี่ลำ
ตอนล้วงข้าวอ่ะ
อ๋อนี่ลำ
นี่ล
อีกประมาณ 1 กิโล
ก็ประมาณโลนึง
โลหนึ่ง
ำนี่ทำให้มันเหนียว
ครับ
มันจะมากน้อยขึ้นอยู่กับเหนียวไม่เหนียว
อ๋อ
ปริมาณไม่รู้แล้วแต่กูจะใส่อ่ะ
ไม่รู้แล้วแต่กูจะใส่อย่างว่า
นะฮะมีอะไรอีกครับ
นี่ปลาป่น
ปลาป่น
ปลาป่น
ปกติปลาป่นไม่ได้ใช้แล้วเพิ่งจะใช้นี่เนี่ยอาจารย์ก็ให้ใช้มากสิของเขาจะไม่หมดไงก็ไม่รู้
อ่า
ไม่ใช่กลัวของเราจะไม่หมดเห็นพี่เจ้าบอกว่าถ้าทางเที่ยวนี้จะหาอาหารไม่ทัน
<laughs> อ๋อ
เราเลยเอาแหล่งโปรตีนสำคัญมาเสริม
อ่า ปลาป่นมาใส่
เลยเอา
คือปลาป่น
เลย
แรกจะหาไม่ทันก็เลยจะเอาปลาป่นเลยสั่งปลาป่นมาเผื่อ
ครับ
เผื่อไว้นั่น
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราหาไม่ทันความโปรตีนเนี่ยมันจะต้องเป็นตัวนำสำหรับปลาหมอเนี่ย
ประมาณ
นะก็ใส่เนี่ยถุงเนี่ยครึ่งกิโล เนี่ย
ถุงนี้ครึ่งกิโลแต่ผมใส่ไม่ได้เยอะเลย
ก็ใส่ไม่หมดด้วยนะ
ใส่ ไม่หมดหรอกใส่แค่นี้
เพราะว่ามีโปรตีนจาก
ใช่
ของเก่าเยอะนะไอตัวที่
มันเยอะ
โปรตีนจากหอย
เมื่อกี้ อันนี้เอง
อย่างนี้เนี่ย
จากเศษอาหาร
ใส่ไปประมาณ 2 ขีดครึ่ง
ถึงว่าเดี๋ยวผมเอามาให้ตั้งนานแล้วมันยังไม่หมด
นั่นไง
เลย
นั่นไง ใส่ด้วยความเกรงใจด้วยเนี่ย
นั่นเนี่ย
ดีต่อไปอะไร
<laughs> นี่อะไรนี่อะไร
ไอ้วิตามินหัวจานเขา
วิตามิน ว่ากันไปพอแล้วพอแล้วอย่าใส่เยอะ
ไป ช้อนหนึ่ง อย่าใส่เยอะเยอะมากเดี๋ยวเกิน
วิตามินช่วยอะไรพี่
อ่ะก็ช่วยให้มันแข็งแรง
นั่นไง แต่สำคัญคือ
ยูพาร์ท
ยูพาร์ท
กี่ช้อนกี่ช้อน
นี่ก็ประมาณ3 ช้อนพูนๆนี่แหละ
3 ช้อนเพราะว่ามันเปียกแล้วนะไม่ต้อง
มันเปียก
มันเปียก
ผสมน้ำ
แล้วไม่ต้อง
ไม่ต้อง
3 ช้อนนี่ยูพาสนะครับ
ผสมน้ำ
นี่ชัดเจนนะงานนี้ครับ
แล้วก็น้ำมันพืช
เต็มเต็มเลยครับ
น้ำมันพืชนี่ที่ใช้แล้วเหลือๆ
น้ำมันพืช
เนี่
นะไม่ใช่ว่า
ย
อ๋อ
น้ำมันใหม่นะ
ครับ
เดี๋ยวก็ตามพอใจเราแหละ
แล้วถามหมดแล้วเนี่ยอุปกรณ์
ตามพอใจ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
แล้วถามว่าเนี่ยมันไม่ครบสารอาหารตรงไหน
คาร์โบไฮเดรตวิตามินโปรตีนไขมันโอ้โหครบแร่ธาตุครบหมดเลยครบหมดเลย
แคลเซียม ทุกอย่างได้ครบหมดแล้วเดี๋ยวดูครับ
ครบหมดเลย
ผลิต
ไอ้เปลือกกล้วยก็แบบโหไอ้แร่ธาตุเกลือแร่เต็มเต็ม
ก็ใช่
วิตามินโอ้โหครบเลย
มันไม่ดีตรงไหน
อืม
ถามว่าเนี่ยใช้ทุนถึง100ยังเนี่ย
โอ้โห ไม่ถึงนี่ไม่ถึง
นั่น ได้ตั้ง10 กิโล
ก็ไม่ได้
นี่ได้ของฟรีเยอะแยะมากมาย
ก็มีปลายข้าวนั่นน่ะกิโลนึงก็ลำเนี่ยตีว่าอย่างละกิโลก็ลำก็10
อืม
บาท
เนี่ยเหนียวหนับแล้วเห็นไหม
อ่า ครับ
ปลายข้าวนั่นก็9 บาท
อืม
แล้วก็ปลาป่น เนี่ย
อืม
ให้อีก10 บาท
ถ้าจะให้ดีเดี๋ยวไปดูมันกินนู่น
นั่นไง
เดี๋ยวหย่อนใส่ตะกร้าก็กินกันยุบยับ
เหรอ
กิน
กินเลยเนี่ย
อืม ให้กี่โมงพี่
ให้เลย
นะ
ให้เลย
ให้เลย
ปกติผมจะให้เย็น
นะ
ให้อาหารเม็ดก่อน
ฮะ อืม
แต่ตอนนี้ให้ลงเลยนะจะเห็นชัดเจนในตะกร้า
ให้นี้เลยผมจะเห็นจะดู
อ๋อ
ว่ายังไงบ้างเอาสักตะกร้าก่อนก็ได้
ได้มันก็ได้ไม่เป็นไรเพราะงั้นก็ต้องให้มันอยู่แล้วอ่ะ
นี่ผมคิดในใจว่าใช้มือไม่ได้นะเพราะว่ากลัวหอยมันบาดเมื่อกี้
ไม่มีมันละเอียดหมดแล้ว
ไม่มีเลย โอ้โห
ปกติ 2 เที่ยว
มันจะเหลือก็เป็นชิ้นนิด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 ซึ่งมัน
นิดๆ แต่ในตะกร้าก็ไม่ทำไม่เหลือนั่นนะ
นี่ใช้เวลาประมาณทั้งหมดตั้งแต่เตรียมการไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะ
ไม่ถึง 10 นาที10นาทีประมาณ10 นาที
จบเลย อ จบหมดเลยอ่ะ
ได้อาหารมาประมาณ15กิโลเนี่ย10 กิโล12กิโล12กิโลกว่า
โอ้โห 10
11 กิโลก็ตีได้ว่าเหลือ10 กิโล
10 โลกระมัง
ครับ
10โลครึ่ง
โลนึง
10 โลครึ่ง
กำลังกิโลนึงมัน11 โลครึ่ง
ครับประมาณ11 โลครึ่งเนาะ
แล้วเดี๋ยวเราเอาไปหย่อน
ย้อน
ใส่ตะกร้า
นี่ไปเลยครับ
ไปเลย
นะเราตามไปเลยโอ้โห real time เลยฮะสุดยอดกับงานเนี่ย นี่แหละครับเลี้ยงปลาหมอยูพาสแบบบ้านๆสบายๆ
เฮ้ยหนูเตรียมถังน้ำขันน้ำเลยดิลูก หนูเตรียมถังน้ำ
ไก่สามสายก็เตรียมนอนแล้วตอนนี้ครับ
น้องเตรียมน้ำหิ้วไปให้มันเอาขันไปรอไปด้วย
จะเอจะเอ
มันต้องเตรียมน้ำจุดไฟอ่ะ
ไหนตรงไหนตรงไหน